สนับสนุนโดยจะวิตามินซีหรือ B12 ก็ต้อง yanhee วิตามินวอเตอร์
True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ tnn ข่าวเช้ากลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 อยู่กับคุณนิวพลวันและดิฉันวรุณวันนะคะ วันนี้เนี่ยเริ่มเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับต่างจังหวัดไปยังภูมิลำเนาของตัวเองรวมถึงท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าสังเกตบรรยากาศตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวันนี้นะคะ
ครับ
ที่เริ่มมีคนทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดเนี่ยเขารายงานกันมานะว่าเงียบเหงากว่าที่คาดการเอาไว้
ใช่ ก็บางคนพับแผนเลยจริงๆเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการทำงานของหลายๆคนนะก็ตอนแรกตั้งใจเดินทางกลับบ้านท่องเที่ยวกันพอเจอตัวเลขโควิดเนี่ยเมื่อวานนี้ปาเข้าไปทะลุ500โอ้โหเปลี่ยนแผนเลยงั้นอยู่ที่เดิมดีกว่าไม่ไปเที่ยวดีกว่านะครับเพราะว่าต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ บางคนก็เปลี่ยนแผนไปเป็นเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวหรือบางคนที่มีการจองตั๋วเอาไว้ตามขนส่งต่างๆเนี่ยเขามีรายงานนะว่าค่อนข้างเงียบเหงาเลยด้วยมีคนไปคืนตั๋วเนี่ยอย่างพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี่คือประมาณ1
ครับ
ใน 4ของที่มีการจองเอาไว้เลยด้วยนะคะ
นั่นหมายความว่าภาพรวมการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้ก็อาจจะไม่คึกคักนะครับททท.ก็ได้มีการประเมินตัวเลขใหม่นะคือตอนแรกก็กล่าวว่าโอ้โหสงกรานต์นี้อั้นมาไงปีที่แล้วก็ไม่ได้เที่ยวกันหวังว่าปีนี้คนจะได้ท่องเที่ยวสนุกสนานกันเลยปรากฏว่าโควิดมาเนี่ยก็เห็นว่ามียอดยกเลิกไปแล้วเนี่ยประมาณ
ค่ะ ใช่
20% รายได้จะหายไปตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าททท.เนี่ยประเมินตัวเลขใหม่การท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้ไว้ว่าอย่างไร
ค่ะ ใช่เหมือนเป็นการฉายภาพซ้ำในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาที่มีสถานการณ์การระบาดโควิด -19 แบบนี้แหละแล้วก็มาช่วงสงกรานต์นี้นะคะที่
ครับ
2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไทยเราเนี่ยสถานการณ์คลี่คลายลงไปแต่ว่าก็กลับมาพบการระบาดแต่มองในมุมนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องดีที่ว่าเราเจอก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์นะถ้าไปเจอหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วเกิดการระบาดเนี่ยมันอาจจะยิ่งกว่านี้ก็ได้
ครับ เดี๋ยวจะตกใจกันไปนะเช้านี้ก็ชวนคุยกันแล้วครับว่าการเดินทางเป็นอย่างไรบางท่านถึงบ้านแล้วหรือเปล่านะครับรับชมจากจุดไหนหรือว่าความกังวลใจเรื่องโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยเป็นอย่างไรสะท้อนมาได้เลยนะครับคุยกับเราได้ทุกประเด็นมาเจอกันที่ Facebook Fanpage ของเรา TNN Live นะครับตอนนี้ Live แล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้ครับ
ร่วมพูดคุยกันได้นะคะหลากหลายช่องทางที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ค่ะอย่างที่คุณนิวบอกไปก็คือทาง Facebook TNN Live นะคะรวมไปถึงช่องทาง YouTube TNN Online ค่ะสแกน QR Code เป็นเพื่อนกับเราหรือว่า @TNN Online นะคะก็ติดตามข่าวสารได้ตลอดเช่นเดียวกันค่ะ
เรามาเริ่มข่าวสารเช้านี้ด้วย ผลกระทบจากพิษโควิด -19 นะครับหลายคนตกงานนะครับไม่ใช่แค่คนเท่านั้นช้างก็ตกงานเหมือนกัน
โอ้ช้างที่เขาเข้ามาหางานในเมืองกรุงพร้อมกับควานช้างด้วย
แล้วก็ตกงานเป็นปีแล้วนะครับดังนั้นก็เลยมีปฏิบัติการช่วยเหลือนะครับนำช้าง6เชือกแล้วก็ควานช้างกลับบ้านที่สุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์นั่นเองนะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามพร้อมกันเลยครับ สำหรับความคืบหน้ากรณีครอบครัวของควานช้างจากจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับช้างพังและช้างพลายรวม5เชือกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับที่เข้ามาทำงานในปางช้างขนาดใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ต้องการที่จะเดินทางกลับบ้านครับหลังเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ต้องตกงานทั้งคนทั้งช้างนะครับก็ขาดรายได้นานนับปีแล้ว ควานช้างเนี่ยเขาวางแผนพาช้าง5เชือกเดินเท้ากลับบ้านระยะทางโอ้โห500 กิโลเมตรนะครับกระทั่งมีผู้ใจบุญรู้ข่าวว่าโอ้โหจะเดินกลับกันอย่างไรล่ะเหนื่อยแย่เลยนะครับก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยการจัดหารถบรรทุกนะครับเพื่อพาช้างกลับบ้านนะครับเมื่อวานนี้สมาคมสหพันธ์ช้างไทยพร้อมกับผู้ใจบุญก็ร่วมกันนำรถบรรทุกจำนวน6คันนะครับเข้ามาเคลื่อนย้ายช้างจำนวน5เชือกของครอบครัวควานช้างจังหวัดสุรินทร์แล้วก็แถมไปด้วยอีก1เชือกนะครับเป็นสมาชิกใหม่เป็นช้างจากปางช้างใกล้เคียงกันชื่อว่าพลายรุ่งเรืองอายุ 41 ปีเจ้าของช้างบอกว่าขอด้วยเถอะนะอยากกลับบ้านเหมือนกันที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยช้างทั้ง6เชือกก็พากันเดินทางออกมาจากแคมป์คนงานเก่าในตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครอบครัวควานช้างใช้เป็นที่พักชั่วคราวระหว่างรอเดินทางกลับบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาซึ่งก็มีรถบรรทุกจากสมาคมสหพันธ์จำนวน4คันนะครับแล้วก็ผู้ใจบุญอีก2คันที่นำมาสมทบเนี่ยนะครับก็จะได้เดินทางกลับบ้านกันทั้ง6เชือกเลยทีเดียวคุณบัญชาหอมเนียมอายุ 26 ปีเจ้าของช้างพลายรุ่งเรืองกล่าวขอบคุณสมาคมสหพันธ์ช้างไทยและผู้ใจบุญที่ยื่นมาช่วยเหลือทั้งคนทั้งช้างให้ได้กลับบ้านกันในงานนี้นะครับเพื่อกลับไปตั้งหลักกันก่อนนะก่อนที่จะกลับมาทำมาหากินที่เมืองพัทยาอีกครั้งหากว่าสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายครับ
ดี ทางกิจการเนี่ยครับคือเขาปิดตัวลงอะครับ เขาอย่างว่าเขาเลิกจ้างครับแต่เขาเลิกจ้างเนี่ยก็คือถือว่าแบบนานแล้วนะครับ ตั้งแต่โควิดมาครับโควิดมารอบแรกเลยทัวร์จีนพอเราไม่มีนักท่องเที่ยวจีนเราก็ประคองชีวิตกันมา แล้วก็ไม่มีงานทำอ่ะคือว่าช้างคือตกงานไปนานแล้วแต่ว่าพวกผมก็ออกไปทำงานข้างนอกเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัว จนอยู่มาได้ประมาณปีกว่า แล้วพอดี ก็ผมไปเป็นคนสวนก่อสร้าง แล้วก็ รับจ้างขับรถ ยังมีอีกประมาณสัก200กว่าเชือกครับ 200 ก็เชือก
เยอะมากนะคะ
ครับเยอะมากเยอะจริงๆครับ
อยากจะพูดกับคนที่ช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็ อย่างแรกคือต้องกราบขอบคุณคนที่ช่วยเหลือเรานะครับ ไม่ว่ากระทั่งคนผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ ที่นำรถมาช่วยที่เราไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ แล้วก็ทุกกำลังใจทุกคนคนไทยทั้งประเทศนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจครับ
โอ้ควานช้างท่านก็ปรับตัวนะ
ค่ะ บอกว่าตกงานมาเป็นปีแล้วนะ
พอ ใช่ทำอะไรได้ก็ทำไปแล้วก็เชื่อว่ายังมีเพื่อนร่วมชะตากรรมแบบนี้เนี่ยอีกเยอะเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับขบวนรถก็จะใช้เวลาเดินทางราว 8-9 ชั่วโมงโดยนายวรพลตรังปราการผู้ดูแลการขนย้ายช้างบอกว่างบประมาณในการขนย้ายครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากหน่วยงานภาคเอกชนที่มองเห็นความเดือดร้อนของควานช้างจึงได้เร่งเข้ามาช่วยเหลือแล้วครับสำหรับสมาคมสหพันธ์ช้างไทยเกิดจากการร่วมก่อตั้งของผู้ประกอบการปางช้างในเขตภาคเหนือ 16 ปางก่อตั้งเพื่อจัดการท่องเที่ยวปางช้างอย่างมีระบบและจากผลกระทบของโควิด -19 สมาคมสหพันธ์ช้างไทยได้จัดตั้งกองทุนสำรองและระดมทุนบริจาคจากสาธารณะเพื่อช่วยเหลือช้างไม่ว่าจะเป็นช้างเลี้ยงแล้วก็ควานช้างตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 จนถึงปัจจุบันระดมทุนได้แล้วนะครับกว่า 5,800,000 บาทช่วยเหลือช้างแล้วก็ควานช้างตามปางต่างๆนะครับรวมแล้วเนี่ยกว่า 1,669 เชือกด้วยกันครับ
ค่ะก็เชื่อว่า คาราวานบรรทุกช้างกลับบ้านแบบนี้เนี่ยถ้าว่าขับไปตามท้องถนนที่ไหนก็น่าจะได้รับความสนใจเหมือนกันนะคะจะไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนเท่าไหร่นะกับการที่ช้างอยู่บนรถบรรทุกแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับความสนใจเหมือนกันนะคะหลายคนถามกันมาว่า 16 เมษายนนี้เนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะมีการเลื่อนหรือเปล่านะคะทางกองสลากเขาออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้เลื่อนนะคะรวมไปถึงมีแง้มๆออกมาแล้วว่าในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ค่ะจะมีการขายสลากออนไลน์ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะว่าจะใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันใดค่ะ โดยทางกองสลากนะคะนายลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพสามิตในฐานะประธานสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้เนี่ยปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายสลากราคา 80 บาทในโครงการ GLO Official Seller แล้วนะคะมียอดผู้สมัครทั้งสิ้น 520 รายแบ่งเป็นตัวแทนในเขตกรุงเทพ 460 รายนนทบุรีอีก 60 รายค่ะ โครงการนี้เนี่ยเป็นการทดลองนำระบบแอปพลิเคชันชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้ในการซื้อขายสลากเพื่อแก้ปัญหาการขายเกินราคาปัญหาการขายต่อเพื่อทำกำไรจะนำร่องกับเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายสลาก 56 พื้นที่แบ่งเป็นกรุงเทพ 50 พื้นที่และก็นนทบุรีอีก 6 แห่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ภายในงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้ค่ะผู้ค้าที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการได้รับสลากไปขายงวดละ 25 เล่มมีการทำสัญญาแบบปีต่อปีค่ะแล้วก็ต้องขายในราคาที่ไม่เกิน 80 บาทด้วย สำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะคะจะต้องมาเรียนรู้ กับระบบในการขายว่าจะดำเนินการอย่างไรเพราะเป็นการรับชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันขณะนี้สำนักสลากกำลังพิจารณาว่าจะใช้แอปพลิเคชันใดบ้างเบื้องต้นอาจเป็นแอปพลิเคชันภาครัฐอย่างเป๋าตังค่ะ สำหรับการจำหน่ายสลากโดยการรับจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยจะช่วยให้สำนักงานสลากมีข้อมูลการซื้อขายทั้งหมดนะคะสามารถระบุตัวตนผู้ซื้อขายได้ตรวจสอบได้ว่าขายไปแล้วมีการนำไปจัดทำรวมชุดหรือว่าเก็งกำไรต่อหรือไม่แล้วยังเป็นประโยชน์ต่อผู้ถูกรางวัลด้วยค่ะข้อมูลที่ได้จากโครงการทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ในการประเมินแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการขายสลากต่อไปด้วย นอกจากนี้นะคะนายลวรณยังยืนยันด้วยนะคะว่าในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะไม่ถึงสัปดาห์แล้วเนี่ยยังคงออกตามปกตินะคะไม่มีการเลื่อนออกไปแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 จะขยายตัวในหลายพื้นที่ก็ตามก็กำชับให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการใช้มาตรการทางสาธารณสุขดูแลการออกรางวัลทั้งการจำกัดจำนวนผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ออกรางวัลการทำความสะอาดสถานที่อุปกรณ์ออกรางวัลด้วยน้ำยาทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ นอกจากนี้มีการจัดสถานที่เว้นระยะห่างทางสังคมเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมถึงกรมกรรมการออกรางวัลต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดขณะเดียวกันค่ะก็ขอความร่วมมือประชาชนนะคะหากไม่จำเป็นเนี่ยสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลผ่านทางโทรทัศน์วิทยุหรือว่าช่องทางออนไลน์ได้พร้อมกันทั่วประเทศนะคะสมัยนี้ เช็คผลเนี่ยรวดเร็วง่ายมากเลย
ครับผม มาพูดถึงการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ากันหน่อยนะครับก็เป็นกระแสที่มาแรงแซงทุกโค้งทั่วโลกเลยนะครับล่าสุดนี้นายกรัฐมนตรีของเราก็ต่อสายตรงนะครับไปร่วมพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับเพื่อแสดงความพร้อมว่าไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็มาลงทุนที่บ้านเราได้นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้หารือทางโทรศัพท์กับนายซุงะโยชิฮิเดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นในโอกาสที่นายกญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารับตำแหน่งโดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวสรุปสาระสำคัญการหารือว่ารัฐบาลไทยมุ่งมั่นที่จะกระชับความร่วมมือกับญี่ปุ่นในฐานะประเทศหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านนายกญี่ปุ่นได้ชื่นชมการจัดการควบคุมโควิดของไทยและญี่ปุ่นพร้อมให้ความสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างเช่นตู้แช่วัคซีนและบริการขนส่งแก่ไทยและประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆภายใต้โครงการความช่วยเหลือแบบให้เปล่าฉุกเฉินผ่านองค์การยูนิเซฟและองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นหรือว่าไจก้าซึ่งก็จะช่วยทำให้การแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชนนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โอกาสนี้ท่านนายกได้กล่าวถึงนโยบายที่รัฐบาลให้ความสำคัญก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว Bio Circular Green Economy หรือว่า BCG Model อนุรักษ์พลังงาน และการรักษาสิ่งแวดล้อม จึงเชิญชวนให้ญี่ปุ่นพิจารณาให้ไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆในประเทศไทยทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าไทยมีความพร้อมที่จะร่วมมือกับญี่ปุ่นและประเทศสมาชิกอาเซียนในโอกาสที่ไทยเป็นผู้ประสานงานความร่วมมือและความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นช่วงปี 2564 ถึง 2567 ขณะที่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นพร้อมสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพของไทยและร่วมมือกับไทยอย่างใกล้ชิดในห่วงที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเอเปกในปี 2565 นี้ครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของสินค้าและบริการนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะหลายฝ่ายมีความเป็นกังวลนะคะว่าเหล่าผู้ค้าผู้ประกอบการเนี่ยจะมีการปรับราคาสูงขึ้นในช่วงนี้หรือไม่ด้านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะมีการสั่งการไม่ว่าจะเป็นกรมการค้าภายในพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศนะคะให้ดูแลเรื่องนี้ด้วยค่ะ โดยนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยบอกว่าเป็นห่วงประชาชนในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ค่ะมีการสั่งการให้กรมการค้าภายในสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศออกตรวจสอบติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าอย่างใกล้ชิดค่ะมีความเข้มงวดมากเป็นพิเศษแม้จะเป็นช่วงของสถานการณ์โควิด -19 แต่ก็ยังมีการเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยว รวมทั้งให้ตรวจสอบต่อเนื่องจนถึงวันที่ประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเพื่อป้องกันไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าเอารัดเอาเปรียบประชาชนแต่อย่างไรก็ตามนะคะการดูแลช่วงนี้เนี่ยเน้นสถานที่สำคัญก็เช่นสถานีขนส่งหมอชิดสายใต้ใหม่เอกมัยสถานีขนส่งของภาคเอกชนสถานีรถไฟหัวลำโพงรถไฟที่เป็นเมืองท่องเที่ยวสนามบินทั้งสุวรรณภูมิดอนเมืองและในส่วนของภูมิภาครวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทั่วประเทศเพราะประชาชนเข้าใช้บริการกันเป็นจำนวนมากนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วย ในส่วนของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ทางรองนายกก็บอกว่าขอให้ตรวจสอบการจำหน่ายน้ำมันความถูกต้องของหัวจ่ายว่ามีปริมาณเต็มลิตรหรือไม่เพื่อเป็นการดูแลประชาชนที่เดินทางด้วยรถยนต์ก็จะต้องเน้นในจังหวัดที่เป็นทางผ่านออกไปยังจังหวัดต่างๆจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะขณะเดียวกันค่ะในส่วนของกรมการค้าภายในสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการตามสถานีขนส่งสถานีรถไฟทั่วประเทศรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเช่นผู้จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มผู้จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคผู้ให้บริการรับฝากของบริการรถเข็นสัมภาระจะต้องปิดป้ายแสดงราคาสินค้าค่าบริการให้ชัดเจนค่ะให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ ต้องแสดงราคาต่อหน่วยมีตัวเลขอาราบิกเห็นได้ชัดเจนนะคะอ่านง่ายแล้วหากมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากราคาหรือค่าบริการก็ต้องมีการแสดงให้ชัดเจนด้วย หากประชาชนพบเห็นการกระทำผิดหรือว่าจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินราคาเนี่ยค่ะ หรือว่าสามารถจำหน่ายในราคาที่ไม่ตรงกับที่แจ้งเอาไว้ สามารถร้องเรียนได้นะคะไปที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะหรือว่าประชาชนก็สามารถร้องเรียนไปได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ จะจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบค่ะหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะหากพบเห็นการกระทำความผิด ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยกรณีที่ไม่ปิดป้ายแสดงราคาเนี่ยค่ะโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินสมควรมีการกักตุนสินค้าหรือว่าปฏิเสธการจำหน่ายต้องโทษจำคุก7 ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะโทษจำโทษปรับสูงทีเดียวนะคะ
ก็อย่าหาทำแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ศูนย์การค้าสยามพารากอนได้ร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับจัดงานกิจกรรมให้คนไทยมีความสุขแล้วก็ร่วมกันสืบสานประเพณีไทยครับ ไฮไลท์ของงานนี้นะครับงานนี้มีชื่อว่าสยามพารากอน Enchanting สงกรานต์ก็คือการอัญเชิญพระพุทธรูปมงคลโบราณล้ำค่าจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมาให้ประชาชนได้กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลครับอาทิพระพุทธรูปฉันสมอพระพุทธรูปศิลาขาวมารวิชัยพระพุทธรูปสีหิงจำลองและพระพุทธรูปป่าเลไลพร้อมทั้งจัดนิทรรศการให้องค์ความรู้เกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ครับนอกจากนี้ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอาทิการแสดงฟ้อนทีฟ้อนกลองยาวพร้อมกิจกรรมสาธิตการแกะสลักผักผลไม้ร้อยมาลัยพัดบุหงารำไปและเพื่อเติมเต็มความสุขแบบครบรสให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับทางสยามพารากอนเสิร์ฟความอร่อยกับเมนูข้าวแช่ตำรับไทยแท้รวมทั้งมีโปรโมชั่นพิเศษเพียงรับประทานอาหารภายในร้านที่ร่วมรายการครบ 1,000 บาทขึ้นไปรับสยาม gift card มูลค่า 100 บาทและ Gourmet East Voucher มูลค่า 100 บาทตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายนนี้นะครับ ทางด้านของ Sea Life Bangkok Ocean World ก็พาไปค้นพบความมหัศจรรย์กับโลกใต้ทะเล แล้วก็ตื่นตาตื่นใจไปกับกิจกรรมต่างๆ ส่วนโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ส่งมอบความสุขรับซัมเมอร์กับแคมเปญ The Biggest Summer Movie ที่จะมอบสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็แวะไปร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย และการท่องเที่ยวในเทศกาลมหาสงกรานต์ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขสดชื่นรับซัมเมอร์ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้ที่ Royal Paragon Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนโทรไปสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 026108000 หรือเข้าไปที่ Facebook สยามพารากอนช้อปปิ้งก็ได้นะครับ
เราจะพักกันก่อนสักครู่คุณผู้ชมคะช่วงหน้าติดตามบรรยากาศการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะมีรายงานว่าที่จังหวัดตรังเนี่ยมีพายุฝนฟ้าคะนองจนทำให้เครื่องบินลงจอดไม่ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่มาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
Carrier Color Smart หน้ากาก Magic Color ตกแต่งลงตัวทุกสไตล์ Turn on สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi เช็คค่าไฟได้แบบ Real Time ล้ำให้สุดกับที่สุดแห่งดีไซน์ Carrier Color Smart
น้ำยาถูพื้น